สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ มาพบกันอีกเหมือนเดิมนะครับ กับพวกเรานะครับ ทีมงานสายแข็ง Fishing Team เนาะ วันนี้น้าบอยนะครับหัวหน้าทีมพาพวกเรามา หมายไม่ลับนะครับ แต่เข้ามาลึกหน่อย มาล่าปลาช่อนกันฮะ ดูวันนี้น้าบอยตั้งไว้กี่แต้มครับวันนี้ น้าบอยบอกตั้งไว้3แต้มนะฮะเดี๋ยว ติดตามรับชมกันเลยครับผม เอาละครับ เอาละครับ มาแล้ว
ใหญ่ด้วยนะครับ
โอ้ยไซส์สวยด้วยนะครับ แต้มแรกของน้าบอยนะครับ
ไงดีครับ
ฝั่งก็สูง <laughs> ค่อยๆค่อยๆมาแล้ว
ดูครับ
แต้มที่หนึ่ง
แต่ทำนิ่งก็ดีเลยนะ
ไซส์สวยมากเลยครับผม
มากเลยครับ
โอ้โหมาแล้วครับแต้มแรก นี่ดูนะฮะ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ โดนแล้วครับ ดอกนี้ อุ้ยอุ้ยมีไซส์ มาแล้วครับ แต้มที่สอง อ้าว มาแล้ว สายสวยเลยนะครับ ตัวเล็กกว่าเมื่อกี้ไปนิดนึง สวยเลยครับ โอเค
นิ่งไหม
เรียบร้อยแล้วครับผม เรียบร้อยแล้วครับ
อีเหยื่อเก่าครับของเก่า เมื่อกี้ตัวแล้วของไม่เหี่ยวเลย
แต้มที่สองของเรามาแล้วนะครับ วันนี้
สเตล่าสเตล่า
นี่ กับรอกคู่ใจนะครับของน้าบอยท่านนี้ โอ้โห สวยงามเลยครับ ครับ ปั๊ม เอาละครับ แต้มที่สามมาแล้ว แต้มที่สามนะครับ อัดมาแล้ว อุ้ยสายวิ่งสายวิ่ง สายวิ่งสายวิ่ง โอ้โหหลุด หลุดไปแล้วครับ
เอาขึ้นมาได้เอาไปขึ้นโรงแรมนะ
โอ้โห
ง้างครับ
เรียบร้อยแล้วครับตะของง้าง ต้องเปลี่ยนครับ
นี่วิธีดัดตะขอครับ
นี่ครับ แก้สถานการณ์เฉพาะหน้า แต้มที่สามว่าวกัน เอาไหมเอาไหมเอาไหม เอาแล้ว เอาแล้วครับ ข้างหน้าเลย ชาร์จข้างหน้าเลย เอ้า แต้มที่ อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย
อุ้ย
อ๋อเช็คตะขอเช็คตะขอกัน
ดีดี วันนี้วัดไง
เสียดายจังเลย <laughs> เอาครับ ตามหากันต่อไปยังมีเวลาอีก สู้ๆ
แม่งหลุดไปสามเลย
ของจริงไหมครับดอกนี้ ของจริงนะครับมาแล้ว มาแล้ว
มาแล้ว เอา
เล็กใหญ่นับหนึ่งใช่ไหมครับนะ
ครับผม
แล้วครับถือว่าไซส์สวยครับตัวนี้ นี่ โอเค เป็นกับข้าวได้อยู่ครับไซส์นี้
ครับผมต้องวิ่งหลัก
เอาละครับมาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว อัดมาเลยครับนะ อัดมาเลยนี่ โอ้โห
บอกว่าตัวที่สี่แล้วนะครับหลุดนี่เพียบเลยนะ
โชว์หน่อยครับโชว์หน่อย ไซส์ไม่ขี้เหร่นะครับตัวใหญ่กว่าเมื่อกี้อีกนิดนึง
ดุจริงๆครับยิ่งเย็นยิ่งดุครับ
กัดโหดเหมือนโกดเหยื่อครับวันนี้ เต็มปากเต็มคำ ดอกนี้ โอ้อุ้ยอุ้ยระวังระวัง
เอาเม็ดเกี่ยวมือนะ อันตรายมากเลยครับ ใหญ่ด้วยครับ
โอ้ยเอาอีกแล้วดู action คัน อัดเข้ามาแล้วครับนะ มาแล้ว โอ้โห วัดดวงแล้วเอ้า โอ้โหโชว์หน่อยครับโชว์หน่อย
ตัวนี้ได้เท่าไหร่ครับ6หรือ7แล้วจำไม่ได้นะครับ
หกหกหกครับผม โอเค
บอกแล้วเมื่อกี้มันกัดได้ไหมกัดแล้วซ้ำเมื่อกี้นะ
โอ้โห อุ้ย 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 สายโหดร้าย ยังไงล่ะทีนี้ล่ะครับนะเอายังไง
ค่อย
เอานะครับค่อยๆนะครับ ใหญ่ด้วย อุ้ย MVP เลยครับดอกนี้
ทิ้งโทษเลยครับ โอ้
MVP เลยนะครับดอกนี้ โอ้โห โอ้โห สวยงามครับผม
ไปพูดเลย ใหญ่ครับ
เอาอัดเข้ามา เข้ามาแล้วครับโอ้โหกระโดดเล่นน้ำ อุ้ย เอาปันต่อ หลุดยังครับนะหลุดยัง
โอ้ เอาไงเนี่ย มุดแน่เลยหนู โอ้ใหญ่มากอะ
เอาครับโอ้โหดู action คัน ดู action คันอัดมาแล้ว อัดมาแล้วจ้า อู้หูย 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 อู้หูย
โอ้ฟรีฟรีครับ
อู้หูย
ส่งคู่กันเลยหนูยั่วๆ
เฮ้ย อุ้ยสวยงามแล้วครับตัวนี้ใหญ่กว่าเมื่อกี้อีก
ตัวนี้น่าจะมี2 โลนะครับผมภาพนิ่งเลยนะ
สองแน่ๆเอาจะจัดไปจ้า เอาเลยสรุปยอดวันนี้นะครับมาดู ว่าได้กี่แต้มโอ้ โห ผลงานวันนี้นะครับ4 ชั่วโมง ตั้งเป้าไว้3 แต้มแต่ที่เราได้มาดูครับดูไซส์แต่ละตัว
ดูฮะ
ดูไซส์แต่ละตัว
ดูไซส์ได้เลยเดี๋ยวเรียงให้เลยครับ
อะไรครับ นี่ นี่นะครับผลงานวันนี้นะครับตั้งเป้าไว้3 แต้มแต่สิ่งที่ได้คือ เกินความคาดหมายครับผม
แล้ว ลูกนิ่ง
ดูครับนี่นะบอยโชว์ผลงานหน่อย อย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยส่วนคลิปหน้า จะไปที่ไหนรอติดตามได้เลยครับสำหรับวันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ